ฐานะผู้ศรัทธาเนี่ยเราต่างก็แสวงหาความพึงพอใจ
แน่นอนครับ
ความพึงพอพระทัยจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ
อืม
ซึ่งรูปแบบนะครับในการที่จะแสวงหาในเรื่องราวของความพึงพอใจจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทั้งอิบาดะห์หลักที่เราต้องทำ
อืม ครับ อืม
นั่นเป็นหน้าที่นะครับสำคัญของผู้ศรัทธาและอิบาดะห์เสริมนั่นก็คือซุนนะห์
อืม
ที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติเพิ่มเติมขึ้นมา
ครับผม
ดังนั้นวันนี้ครับเราก็จะมาพูดคุยกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับในเรื่องราวของการตั้งความหวังในการทำอิบาดะห์นะครับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้บอกกล่าวเรื่องราวของรางวัลและผลตอบแทนเอาไว้ทุกความดีงาม
อืม
และเรื่องราวของความดีงามที่เป็นผลตอบแทนเนี่ยมีผลตอบแทนอันนึงเลยที่เป็นเรื่องระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือการถือศีลอด
ครับ ครับผม อืม
นะครับดังนั้นวันนี้พี่น้องครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของการตั้งความหวังในการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเกิดหลายคนเนี่ยเรียนพวกคณิตศาสตร์
ทำไมฮะ
เรียนพวกคำนวณมาเนี่ยก็จะคิดเลยว่าทำอิบาดะห์อะไรได้เท่าไหร่อย่างไรนะถ้าดูจากลักษณะของการกำหนดผลตอบแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกกับเรามาเนี่ยโอกาสไป
นะฮะ
นรกนี่น้อยมากเลยนะแต่ประเด็นคือจะทำหรือเปล่า
โอ้โห
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะเรื่องของผลตอบแทนเรื่องของผลรางวัลเนี่ยมีมาให้เรารู้กันอยู่แล้ว
อืม
ในเรื่องราวของการทำอิบาดะห์
ใช่ครับ
ครับดังนั้นวันนี้ครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันในเรื่องราวของความหวัง
ครับผม
พูดคุยกันในเรื่องราวของความอดทนนะครับพูดคุยกันในเรื่องราวของความตั้งใจนะครับในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าจะเป็นอย่างไรกับประเด็นหัวข้อในวันนี้นะครับเรื่องของการตั้งความหวังไว้แต่พอดี
อืม ครับ อืม
ตามหลักการของอัลอิสลาม
ครับผม